ก็เป็นประมาณเว็บไซต์หาคู่ของสาวญี่ปุ่นครับ ทีนี้มีสาวญี่ปุ่นหลายคนอยู่เหมือนกันนะที่เขาชอบแนวผู้ชายไทย เออ อยากรู้ไหมว่าเขาชอบตรงไหนกัน รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต มีสาวญี่ปุ่นหลายคนเขาก็คุยกันประมาณว่าจะพบกับผู้ชายชาวไทยได้ยังไง และบุคลิกภาพทัศนคติต่อความรักของหนุ่มไทยเนี่ย พวกเขาแตกต่างกับพวกเรายังไงบ้างเหรอ แต่มีผลสรุปหลายๆคนที่เขาออกมาบอกกัน เขาบอกว่าผู้ชายไทยน่ะใจดีนะ แล้วก็มีการเต็มใจทำทุกอย่างเพื่อแฟนของพวกเขา เพราะว่าสำหรับผู้ชายไทยถือว่าการให้แบบเต็มที่นี่คือการแสดงออกถึงความรัก แต่การทำให้ผู้ชายไทยชอบคุณน่ะนะมันยากนะ คุณรู้ไหม ถ้าเกิดว่าผู้ชายไทยคนใดคนหนึ่งไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้สุดยอด ความรักจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน และคุณจะไม่มีความสัมพันธ์ชั่วคืนด้วยซ้ำกับผู้ชายคนนั้น ผู้ชายไทยมักจะเลือกสิ่งที่เขาถือว่าสุดยอดสำหรับตัวเขาเสมอ ไม่ใช่ใครก็ได้ และมันก็เป็นเรื่องยากที่คุณจะรู้ว่าผู้ชายไทยคนนั้นน่ะ เขาคิดว่าคุณสุดยอดจริงไหม เราจะมาพูดถึงบุคลิกและลักษณะของนิสัยผู้ชายไทย เขาก็สรุปลักษณะเด่นของผู้ชายไทยมาห้าอย่างนะ อย่างแรกคือจริงๆแล้วโกง อ่ะ ไม่รู้ว่าหมายความว่าไง อย่างที่สอง ใจดีและอ่อนโยน อย่างที่สาม ชอบการดูแลคนอื่น อย่างที่สี่ ขยันขันแข็ง อย่างที่ห้า ไม่โกรธผู้หญิง อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างย่อๆนะ ทีนี้มาขยายความ อย่างแรกเนี่ย เขาบอกว่าผู้ชายไทยเป็นคนใจดีมาก และจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เวลาที่เริ่มออกเดทกับคุณประมาณว่าไปเที่ยวเริ่มคบกันครับ แต่พวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะไม่ซื่อสัตย์นะ ในภาษาไทยมีคำว่ากิ๊ก ที่แปลว่ามากกว่าเพื่อน แต่น้อยกว่าคนรัก กิ๊กก็คือกรรมจำพวกเมียน้อยหรือคู่รักที่แอบซ่อนอยู่ ถ้าหากว่าผู้ชายไทยใจดีกับคุณมาตลอดตั้งแต่ที่เริ่มคบกันนั้นน่ะ อยู่ดีๆเขาก็กลายเป็นคนเย็นชา คุณสามารถแน่ใจได้เลยว่าเขาต้องเริ่มมีนิสัยขี้หึงเข้าแล้ว อ้าวเดี๋ยวนะ ทำไมคนเย็นชาต้องมีนิสัยขี้หึง เขาอาจจะเข้าใจผิด หรือไม่เขาอาจจะหมายถึงว่าสาวญี่ปุ่นเนี่ยล่ะ ถ้าเกิดคบกับผู้ชายไทยเจอผู้ชายไทยอยู่ดีๆก็เย็นชานะ อาจจะต้องเริ่มขี้หึงเขาบ้างแล้ว แต่เขาก็มีแทรกมาด้วยว่าที่จริงแล้วมีทฤษฎีที่ว่าผู้หญิงไทยนั่นแหละมีแนวโน้มนอกใจมากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะเขาว่ามางี้ ทีนี้ต่อมาเขาพูดถึงเรื่องความอ่อนโยนและสงบของผู้ชายไทย ผู้ชายไทยมีเอกลักษณ์และลักษณะเด่นมากก็คือเป็นคนใจดีและอ่อนโยนมาก นี่อาจกล่าวได้ว่าเป็นลักษณะเฉพาะของผู้ชายจากภูมิอากาศร้อน เอ้าเกี่ยวไหม เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้เขารู้ดีนะ เพราะว่าเพื่อนผู้ชายไทยของฉันน่ะเป็นคนใจเย็นและยิ้มแย้มเสมอ ผู้ชายไทยมักจะมีน้ำใจและอ่อนโยนมาก มีจุดเดือดที่ต่ำและไม่เสียอารมณ์ง่ายๆ เขามีความรู้สึกเสมอว่าจะไม่สามารถปล่อยให้ใครเดือดร้อนได้ แล้วก็เก่งเรื่องการชมผู้อื่น ฉันต้องบอกเลยว่าผู้ชายไทยเป็นคนใจดีและทุ่มเทให้กับแฟนสาวมาก ถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นแฟนของเขา เขามักจะขับรถไปส่งคุณและกลับจากที่ทำงานเสมอ แม้กระทั่งตอนที่เขาอยู่ที่ทำงาน เขาก็ไม่เคยที่จะลืมโทรหาคุณและถามว่าคุณทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยัง ฉันบอกเลยว่าผู้หญิงญี่ปุ่นคนใดก็ตามจะเริ่มหลงรักความมีน้ำใจของเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้อันต่อมาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลคนอื่น เขาบอกว่าผู้ชายไทยนะเป็นคนใจดีและรักการที่ดูแลผู้อื่นมาก เพราะพวกเขามีบุคลิกภาพที่ไม่สามารถจะทิ้งคนที่หลงทางหรือประสบปัญหาไว้เพียงลำพังได้ คุณจะไม่แปลกใจเลยถ้าคุณถามพวกเขาว่าฉันอยากไปที่จุดๆๆจะไปที่นั่นจากที่นี่ยังไง แทนที่พวกเขาจะบอกปากเปล่า พวกเขาจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่นั่น โอ้โห ผู้ชายไทยดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่ขนาดว่าผมเป็นผู้ชายไทยนะ อ่ะก็คงจะแล้วแต่สถานการณ์ แต่เขาบอกมาว่าไม่ใช่ทุกคนนะ ในประเทศไทยที่จะใจดีและเอาใจใส่ ดังนั้นควรจะระวังพฤติกรรมของเขาด้วย อันต่อมาเขาบอกว่าผู้ชายไทยเป็นคนขยัน เอ๊ะ อ่า ก็บางคนแหละ เขาบอกว่าผู้ชายไทยเป็นคนขยันมาก นี่ถือเป็นเรื่องแปลกในประเทศและภูมิอากาศที่มีอากาศอบอุ่น ที่ปกติแล้วผู้หญิงจะทำงานหนัก และผู้ชายมักจะมีวิถีชีวิตที่ผ่อนคลาย แต่ไม่ใช่ในประเทศไทย นี่เป็นเรื่องแปลกสำหรับชาวญี่ปุ่นมาก ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้มีภาพลักษณ์มาว่าผู้หญิงไทยนะเป็นคนขยันและผู้ชายขี้เกียจ แต่ในปัจจุบันภาพลักษณ์เหล่านั้นได้เปลี่ยนไปนานแล้ว ผู้ชายไทยทำงานหนักและมีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูลูกอย่างขยันขันแข็งเช่นกัน ผู้ชายไทยจะทำให้จิตใจของคุณสงบและไม่เหนื่อยล้า คลายความเหนื่อยล้า ทำให้ใจของคุณมีความสุขและตื่นเต้นอยู่เสมอ จะทำให้คุณมีความเครียดน้อยลงและความยากลำบากทางกายน้อยลงด้วย เอ๊ะ ทำไมคนนี้เขาเชียร์ผู้ชายไทยจังเลยเนี่ย สงสัยว่าเขาจะมีแฟนเป็นคนไทยนะ แต่นี้ก็เป็นความเห็นจากผู้หญิงญี่ปุ่นหลายคนเหมือนกัน ทีนี้เขาบอกอีกว่าแม้ว่าผู้ชายไทยจะทำงานหนัก แต่เขาก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก และไม่อยากทำงานจนเสียเวลากับครอบครัว ด้วยเหตุนี้ ผู้ชายไทยส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยไปดื่มเหล้าในที่ทำงาน ทำงานในวันหยุดหรือทำงานล่วงเวลาเหมือนชาวญี่ปุ่น ผู้ชายไทยรักบ้านและคนที่อยู่ในบ้านของตัวเองมาก มีหลายคนที่มักจะลาป่วยในวันจันทร์เพราะว่าพวกเขามัวแต่สนุกกับวันหยุดอย่างเต็มที่ อ่ะ ทีนี้เรื่องต่อมา คุณสมบัติพิเศษของผู้ชายไทยอีกอย่างก็คือ ผู้ชายไทยไม่โกรธผู้หญิง ผู้ชายไทยหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกวิถีทาง ดังนั้นพวกเขาจึงดูเหมือนไม่โกรธผู้หญิง นอกจากนี้แล้วพวกเขายังพยายามจะทำให้สิ่งที่ผู้หญิงต้องการให้เขาทำมากที่สุดนั้นน่ะเป็นไปได้ ในที่ทำงานของฉันมีคู่สามีภรรยาชาวไทยในที่ทำงานอยู่ สามีของเขายิ้มแย้มอยู่เสมอ และแม้ว่าเขาจะทำงานในออฟฟิศที่มีพนักงานเป็นผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ แต่เขาก็เอาใจผู้อื่นอยู่เสมอเช่นกัน อ้าว เอ๊ะมันดีไหมล่ะเนี่ย เขาบอกต่อว่า ผู้ชายไทยน่ารักมากกับผู้หญิงทุกคน เหมือนจะแอบด่านิดๆไหม พวกเขามักจะนำพิซซ่า เค เอฟ ซี ขนมขบเคี้ยวน้ำผลไม้และอื่นๆมาให้พวกเราเสมอ ต่อมาเขาก็พูดถึงเรื่องมุมมองความรักของผู้ชายไทยครับ เขาบอกว่ามุมมองเกี่ยวกับความรักของผู้ชายไทยนะจะแตกต่างจากผู้ชายญี่ปุ่นเล็กน้อย เราสรุปออกมาได้เป็นสามประเภทเลยก็คือ หนึ่ง ถ้าหากว่าตกหลุมรักอย่ายอมแพ้ สอง จะทำให้ดีที่สุดไว้ใจผมได้ อย่างที่สามก็คือฉันไม่อยากจะเถียงไม่อยากจะต่อสู้ หัวข้อค่อนข้างดูแปลกๆนะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าถ้าตกหลุมรักจะไม่ยอมแพ้ก็คือเมื่อผู้ชายไทยเห็นผู้หญิงที่เขาชอบอยู่บนท้องถนน เขาจะเดินเข้าไปหาเธอและถามทันทีว่าอยากจะออกไปเที่ยวด้วยกันสักครั้งไหม เฮ้ยมันใช่เหรอเนี่ย และเมื่อเขาพบผู้หญิงที่เขาสนใจเขาก็จะเริ่มเข้าหาเธออย่างดุเดือดและก้าวร้าว เอ๊ะยังไง ไม่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะเย็นชาต่อเขาขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่าฉันตกหลุมรักเขาแล้วฉันจะไม่ยอมแพ้นี่คือผู้ชายไทย อ๋อ อันนี้น่าจะหมายถึงว่าผู้ชายไทยมีสามลักษณะแบบนี้หรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะ แบบแรกคือแบบดูเดือดเลือดพล่าน แบบว่าขี้ตื้อ เขาบอกว่าทัศนคติของผู้ชายไทยค่อนข้างจะชัดเจนนะ ผู้หญิงญี่ปุ่นหลายๆคนคงจะคิดว่าผู้ชายคนนี้สนใจฉัน แต่ผู้ชายบางคนอาจจะต้องการแค่ความสนุกสนาน ดังนั้นระวังผู้ชายไทยที่พูดจาหวานเกินไปกับคุณ ทีนี้ผู้ชายไทยประเภทต่อมาก็คือมีความทุ่มเทอยากจะให้ผู้หญิงมีความรู้สึกว่าพึ่งพาเขาได้ เป็นความจริงที่ผู้ชายไทยเกลียดการที่จะทำให้ตัวเองเสียหน้ามากที่สุด ผู้ชายไทยบางคนจะรู้สึกแย่มาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ปรึกษาเขาแต่ไปปรึกษาคนอื่นแทน มันจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายสำหรับเขาถ้าเกิดว่าต้องพบเจอเรื่องแบบนั้น เพราะว่าผู้ชายไทยมีความรู้สึกให้แฟนสาวต้องการพึ่งพาตนเองในทุกๆเรื่อง เขาบอกว่านี่แหละผู้ชายที่แตกต่างจากผู้ชายชาวญี่ปุ่นอย่างชัดเจน ยิ่งคุณพึ่งพาเขามากเขายิ่งมีความสุข อ่ะ ทีนี้ผู้ชายในอีกแบบหนึ่งแบบสุดท้าย เขาบอกว่าผู้ชายไทยประเภทนี้คือไม่ชอบการโต้เถียงหรือทะเลาะวิวาท ชอบความสงบและความเงียบสงบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา เมื่อเขาเจอผู้หญิงอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ดี เขาจะตั้งใจฟังคุณอย่างเต็มที่ และเขาก็จะปล่อยเงียบไว้แบบนั้นจนกว่าอารมณ์คุณจะเริ่มสงบ หลังจากนั้นเขาจะชวนคุณออกไปทานข้าวข้างนอก นี่เป็นผู้ชายไทยประเภทที่จัดการทุกอย่างด้วยสันติวิธี ฉันไม่เคยเห็นผู้ชายไทยอารมณ์เสียเลย แต่ฉันคิดว่าพวกเขาอาจจะอ่อนโยน ดังนั้นเมื่อพวกเขาอารมณ์เสียนะพวกเขาคงจะน่ากลัวมากที่สุด แล้วผู้หญิงญี่ปุ่นแบบไหนล่ะที่ผู้ชายไทยชอบ อ่า ทีนี้เขาบอกมานะ อย่างแรกเลยผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่ ผู้หญิงที่ผ่อนคลาย ผู้หญิงที่ดูเป็นอิสระ แต่ผู้หญิงที่เป็นอิสระนั้นเหมาะกับผู้ชายไทยที่ไม่มีความเด็ดขาด อ่า อันนี้ก็คือข้อมูลบางส่วนนะครับที่สาวญี่ปุ่นเขารวบรวมกันมาเกี่ยวกับเรื่องการจีบหนุ่มไทย อ่า เวลาที่อยากจะมีแฟนเป็นหนุ่มไทยต้องอะไรยังไงบ้าง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ